ก็ยังอยู่ รั้วสะพานนะครับรั้วสะพานมิตรภาพไทยลาวยังตามอยู่ หนุ่มเมืองกาญก็จะตาม งาน ทำรั้วสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอลิคำไซ มาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันต่อนะครับนี่เลยนะครับ ที่มองเห็นข้างหน้าก็จะเป็นตัวสะพานนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู รั้วนะครับว่าไปถึงไหนยังไงใกล้จะแล้วเสร็จหรือยังนะครับนี่เลยนะครับข้างบนแต่ก่อนตรง ใต้สะพานตรงนี้ถ้ามองไปข้างบนก็จะไม่มีรั้วนะครับมาบัดนี้ก็รั้วโอเคเรียบร้อยนะครับตรงข้างบน ถนนสองหนึ่งสองนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เลยรั้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้เลย อีกหน่อย พอสะพานเปิดก็ได้ขึ้นไปเดินได้ดูได้ชมกันข้างบนนู้นนะครับท่านผู้ชม รถกำลังวิ่งอยู่มอเตอร์ไซค์หรือไงไม่รู้ข้างบนนะ นี่เลยครับ ถนนสองหนึ่งสอง บึงกาฬหนองคายอันนี้นะครับท่านผู้ชมนึกว่า ไออยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกอันหนึ่งก็คือรถ ปรับอากาศสองชั้นเนี่ยนะครับว่า วิ่งไปจะชนไหมคือห่างเป็นเป็นเมตรเลยนะครับจาก ตัว รถขึ้นไปหา สะพานนะครับสูง มากๆเลยนึกว่าก็นึกว่าต่ำเตี้ยๆต่ำๆไม่ใช่นะครับสูงมากๆเลยจากรถขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เลยถ้ารถปิกอัพรถธรรมดาโอ้ยังห่างกันเยอะเลยครับ รั้วแต่ก่อนก็ไม่มีนะครับตรงนี้ขี่ไปก็ ไม่มีรั้วขึ้นมาโชว์ข้างบนมาบัดนี้ ใต้ถนนสองหนึ่งสองข้างบนก็มีรั้วเรียบร้อยนะครับ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวที่ห้าบึงกาฬบอลิคำไซ ทางขวามือก็ลงโน่นเลยนะสูงโน่นแล้วนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมบรรยากาศใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว ก็โอเคไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะทำตรงนี้นะหมดแล้วนะครับ ใต้สะพานตรงนี้นะ ไม่มีอีกแล้วก็เขาก็เหลือเก็บงานตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็คงจะจบนะ เดือนพฤษภามาก็คงน่าจะโอเคหมดแล้วนะนะ ข้างบนก็คนงานอยู่ คนงานทำรั้วเนี่ยนะ ทำรั้วทำราวสะพานเนี่ยนะ นี่เลยครับท่านผู้ชม รถ ปรับอากาศวิ่ง ไปได้สบายเลยที่แรกหนึ่งเมืองไกลก็นึกว่ามันจะชนไหมหรอกทำไมมันต่ำมันเตี้ยเหลือเกินตัวสะพานที่ไหนได้พอไปดูใกล้คนละเรื่องเลยครับห่างกับประมาณสักกี่เมตรได้เลยจาก หลังคาขึ้นชน สะพานนะครับ เสร็จหมดแล้วครับตั้งแต่ต้นจนจบนี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูยาวๆมามาอันนี้ก็จะเป็นใต้ ถนน ข้างล่างจะเป็นถนนสองอย่างสองนะครับถนนการหนองคาย ข้างบน รถก็คงเป็นรถคนงานนะครับจอดอยู่ข้างบนโน้นเลยสูงโน้นเลยนะครับ ก็เขาจะโอเคกันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวสะพานนะครับ ทั้งลาวทั้งอะไรนั่นแหละนะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ ไม่มีแดดเลยแหละหลายวันแล้วนะครับ ถ่ายข้างบนถ่ายขึ้นไปถ่ายได้ไหมก็คงต้องรอให้ท่านนายกนู้นนะครับมาเปิดอะไรทำพิธีอะไรเปิดอะไรเนี่ยนะคงจะได้ขึ้นมาช่วงนู้นแหละนะครับ หลังจากนั้นก็คงถ้าเปิดแล้วก็คงขึ้นไปได้ตลอดนะครับท่านผู้ชมข้างบนนะ ขึ้นไปดูไปชมความงามพร้อมกับแฟนคลับนะครับอยากจะมาดูสะพานมิตรภาพไทยลาว ก็น่าจะเปิดประมาณไหนอ่ะ หนุ่มเมืองกาญคิดว่าน่าจะแข่งเรือนะกว่าจะ กว่าอะไรต่อมีอะไรจะเข้าที่เข้าทางกว่าจะโอเคได้นะครับ หมายถึงว่าเสร็จแล้วก็เปิดเลยไม่ใช่นะครับก็รอให้อันโน้นเข้าที่เข้าทางปูนแห้งหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถึงจะทำการเปิดได้นะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแต่ก็อาจจะเปิดก่อนนะครับเปิดไม่ได้เป็นทางการนะนะ เปิดยังไงไม่เป็นทางการ ก็เปิดให้คนขึ้นไปดูไปชมได้นะครับ แต่ไม่ได้เอารถ ขึ้นไปวิ่งนะ ถ้าคนไปเดินชมสะพานก็คงไปเดินได้นะครับช่วงที่ยังไม่เป็นทางการนะ แสงตะวันครับก็อย่างเงี้ยนะครับ นี่หมาเป็นการมาถ่ายช่วงค่ำๆนะครับก็เลย ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะครับ <laughs> ส่องสว่างอันนี้ไฟก็ติดพอดีพอดีนะครับไฟฟ้าส่องถนนนะครับติดแล้วนะ ก็โอเคกันหมดอ่ะไม่โอเคได้ไงสะพานก็จะแล้วเสร็จแล้วนี่นะครับ สะพานก็ต้องแต่ต้นจนจบนะครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะสะพานเปิดเมื่อไหร่ค่อยว่ากันหนุ่มเมืองกาญจะขึ้นไปดู พาท่านผู้ชมมาเที่ยวข้างบนให้สะใจเลยนะครับ <laughs> ทำไมมันเสร็จยากแท้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ที่อื่นด่านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรถนนเข้าก็ต้องเสร็จก่อนถนน ถนนเข้านะครับถนน ช่วงเก้ากิโลครึ่งก็เสร็จก่อน ตัวอาคารพอ เสร็จถนนเสร็จก็มาอาคารก็เสร็จ จากนั้นก็โอ้เลยมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับเป็นปีกว่าจะสะพานกว่าจะ เรียบร้อยโอเคได้นะครับ เสร็จช้าเสร็จเร็วไม่เป็นไรขอให้แล้วเสร็จก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ อ่ะคอย ตามไปเรื่อยๆนะครับหนุ่มเมืองกาญก็จะตามความคืบหน้าของสะพานมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับจากจากนี้ไปก็คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ